สวัสดีนักเรียนเพื่อนๆพี่น้องทุกคน ในวันนี้เรามาสู่รายวิชาสังคมศึกษา วันนี้เรามาอยู่ในของวิชาสังคมเพิ่มเติมเนาะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของพวก ความร่วมมือระหว่างประเทศหรือองค์กร ของโลกต่างๆวันนี้ก็เลยคลิปนี้เราขอมานำเสนอเรื่องขององค์กรสหประชาชาติกันนะฮะ องค์กรสหประชาชาติเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไร แล้วก่อตั้งตอนไหน องค์กรสหประชาชาติหรือ UN นะฮะเป็นองค์กรระหว่างประเทศระหว่างรัฐบาลที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม คริสต์ศักราช 1945 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2แล้วเขาก่อตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อป้องกันความขัดแย้งในระดับโลก และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศสังเกตไหมว่าเวลาเรามีเหตุการณ์หรือเรามีสงครามอะไรต่างๆ UN มักจะแบบว่ามาป้องกันมาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนี้ และ แบบเจรจาส่งเสริมความร่วมมือกันให้กลับมาเป็นพันธมิตรที่ดีกว่าเดิมนะคะ โดยสัญลักษณ์ขององค์กรของ UN หรือองค์กรสหประชาชาติก็จะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าแผนที่โลกเนาะรอบ ล้อมรอบด้วยกิ่งมะกอก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เนี่ยเขามีความหมายว่าสันติภาพและความสามัคคี หน้าที่ขององค์กรสหประชาชาติหรือ UN หนึ่งเลยคืออย่างที่เราบอกคือรักษาสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศ โดยใช้มาตรการทางการทูตและกองกำลังรักษาสันติภาพนั่นเอง 2. ส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ไม่ว่าหนูๆน้องๆที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องพวกสิทธิมนุษยชน เรามักจะเจอ ว่าหัวข้อบางหัวข้อแบบว่าองค์กรไหนมาแก้ไข ซึ่งองค์กรสหประชาชาติหรือ UN เนี่ยก็มีส่วนหนึ่งนะที่จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องของสิทธิมนุษยชน และสร้างความเท่าเทียมกันของประชาชนทั่วโลก รวมถึงพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมผ่านพวกโครงการช่วยเหลือความร่วมมือระหว่างประเทศต่างๆ และก็ให้ความช่วยเหลือในด้านมนุษยธรรม ก็คือพวกแบบว่ากรณีที่เกิดเหตุการณ์ภัยแล้งหรือภัยพิบัติหรืออะไรต่างๆ พวกความขัดแย้งก็จะมาช่วยเหลือในด้านนี้ อันสุดท้ายเลยคือสนับสนุนกฎหมายระหว่างประเทศก็คือจะแก้ไข ข้อพิพาทโดยใช้วิธีสันติวิธี สมาชิกที่เข้าร่วมปัจจุบัน UN หรือองค์กรสหประชาชาติมี 193 ประเทศที่เป็นสมาชิก ซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐอธิปไตยเกือบทั้งของโลก ให้เราสังเกตว่าไอ้แผนที่ตัวเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ รูปมันอะเดี๋ยวกลับไปก่อน สัญลักษณ์ใช่สัญลักษณ์ให้สังเกตไว้ว่ามันมีแบบหลายประเทศที่เขามาเข้าร่วมเป็นสมาชิก ก็อย่างที่บอกก็คือ 193 ประเทศที่เป็นสมาชิกเป็นตัวแทน รัฐอธิปไตยเนาะ เรามาดูของในเรื่องของพัฒนาเศรษฐกิจหรือสังคมUN เขามีบทบาทในทั้งการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจผ่านโครงการต่างๆ เช่น การลดความยากจน การศึกษาและการพัฒนายั่งยืน ให้เรา นึกถึงที่ทวีปแอฟริกาเนาะ บางประเทศก็มันเข้าถึงการพัฒนาไม่ได้ บางทีมันก็เกิดปัญหาในเรื่องของความยากจน น้ำประปาไม่สะอาด หรือ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเนาะ หรือเป็นเด็กที่ ยังไม่ได้รับการศึกษา มันต้องควรได้รับการศึกษา UN ก็จะมาช่วยเหลือในด้านนี้ แต่ถ้าเรามองรวมในของสังคมเนี่ยก็คือมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาสังคมผ่านโครงการต่างๆ และนโยบายที่มุ่งเน้นความยั่งยืนและความเท่าเทียมทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างง่ายๆเลยคืออย่างแบบ เป้าหมายในด้านของการพัฒนายั่งยืนซึ่งครอบคลุมประเด็นต่างๆ เช่น ลดความเหลื่อมล้ำการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน และการพัฒนาเศรษฐกิจที่ครอบคลุมนั่นเอง ถ้าเรามาดูในเรื่องของภาพรวมของเศรษฐกิจ อย่างที่บอกคือ UN เนี่ยเขามีบทบาทในทั้งของเศรษฐกิจและสังคม หนึ่งเลยคือเขามีเป้าหมายพัฒนายั่งยืนที่ UN ได้กำหนด17 เป้าหมายเนาะ อย่างที่ใครที่แบบว่า รู้จักวันสันติภาพอ่ะก็คือมันจะมี 17 เป้าหมายขององค์กรสหประชาชาติเนาะมาแบบ เป็นเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั่นเองเพื่อส่งเสริมในการเติบโตเศรษฐกิจที่สมดุลและครอบคลุมต่างคณะมนตรีเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติเนาะเป็นหน่วยงาน หลักที่ดูแลในด้านของเศรษฐกิจและสังคม แล้วก็ให้ความร่วมมือระดับประเทศอย่างในประเทศไทยเนี่ย UN ก็ได้ดำเนินแบบพวกโครงการที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแต่ถ้าเป็นประเทศล่ะ อย่างที่บอกคือว่าความร่วมมือระหว่างประเทศผ่านโครงการและข้อตกลงระดับโลกที่มุ่งเน้นสันติภาพการพัฒนาและความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของในด้านสาธารณสุข ทางเศรษฐกิจการพัฒนายั่งยืนรวมถึงความร่วมมือด้านมนุษยธรรมนั่นเอง ถ้าแนวทางแก้ไขปัญหาล่ะ UN เนี่ยเขาจะใช้เลยวิธีแก้ไขหนึ่งเลยคือเจรจาเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างสงครามหรือแนวทางถ้าขอยกตัวอย่าง เกิดการข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชา UN ก็มาใช้การแก้ไขปัญหาคือระหว่างเจรจา การส่งกองกำลังรักษาสันติภาพและการสนับสนุนโครงการพัฒนาเพื่อแก้ไขความขัดแย้งและปัญหาระดับโลกไอ้ที่เรายกตัวอย่างสถานการณ์ข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาอันนี้คือเป็นยกตัวอย่าง โอเค ก็ ในเรื่องของบทบาทของประเทศไทย ถ้าเรามองในของประเทศไทยนะหนึ่งเลยคือการรักษาสันติภาพก็คือโดยส่งกองกำลังเข้าร่วม ภารกิจของ UN ด้วย แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ก็คือมีความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆ เดี๋ยว part หน้าเราก็จะไปเรียนเรื่องของหน่วยงานต่างพวกสาธารณสุขการเงินกองทุนต่างๆ พวกนี้ รวมถึงการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน และการพัฒนายั่งยืน โอเค คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก ก็เราพูดในถึงเรื่องขององค์กรสหประชาชาติเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้ะ